แต่ถ้าเกิดว่ามีความหย่อนคล้อยค่อนข้างมากเนี่ยเราแก้เป็นจุด ส่วนที่เราไม่ได้ตัดเย็บหรือว่าแก้ไขใหม่เนี่ยมันก็จะยังคงหย่อนคล้อยอยู่ การผ่าตัดดึงหน้าขอเป็นแบบแผลเล็กได้ไหมนะคะ ก็จะตอบสั้นๆว่าสามารถทำได้ในบางเคสนะคะ สวัสดีค่ะ หมออ้อนารดาคลินิกนะคะสำหรับคลิปเจาะลึกดึงหน้าใน EP นี้หมอจะมาตอบคำถามหนึ่งที่คนไข้จะถามเยอะมากเลย นั่นก็คือเรื่องของรอยแผลจากการผ่าตัดดึงหน้านะคะ คนไข้ก็จะถามว่าคุณหมออ้อคะอยากจะได้รอยแผลผ่าตัดดึงหน้าให้เล็กที่สุดเลยนะคะ ให้ซ่อนแบบเนียนไม่ให้มีใครเห็นเลยสามารถทำได้หรือเปล่า EP นี้หมอมีคำตอบค่ะ หมอจะขอตอบสั้นๆก่อนนะคะว่าในบางเคสเนี่ยสามารถทำรอยแผลขนาดเล็กได้ แต่ในบางเคสนะคะก็ไม่สามารถที่จะทำได้หรือเรียกว่าไม่เหมาะสมที่จะทำรอยแผลขนาดเล็กนะคะ คำว่าดึงหน้าเนี่ยหลายๆคนก็เอามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการทำเลเซอร์เพื่อยกกระชับหรือว่าเป็นการใช้ไหมหลายๆที่ก็เรียกว่าดึงหน้านะคะ แต่ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดดึงหน้าแบบที่เป็นสากลนะคะ ก็คือเป็นการแก้ไขในชั้นใต้ผิวหนังตั้งแต่ในส่วนของชั้นสแมสขึ้นมาข้างบน ทีนี้เนี่ยในการที่เราจะผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยเราประเมินเรื่องของระดับความหย่อนคล้อยนะคะว่าความหย่อนคล้อยเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ชั้นไหนนะคะ ก็ง่ายๆว่ามันก็จะเป็นปัจจัยเรื่องของอายุนะคะ บวกกับเรื่องของพันธุกรรมนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลสภาพผิวของตัวเอง ในการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยถ้าจินตนาการง่ายๆ ก็คือเหมือนเราใส่เสื้อผ้าที่มันหลวมคือผิวหนังเนี่ยมันยืดมันหย่อนมันคล้อยตามกาลเวลา ซึ่งอันนี้เราก็จะต้องมีการตัดเย็บให้มันพอดีตัว อันนี้ถึงเรียกว่าเป็นการผ่าตัดดึงหน้าที่แท้จริงนะคะ บางคนเนี่ยใช้ไหมที่มีก้างเนี่ยเข้าไปชั้นใต้ผิวหนังแล้วก็ยกเกี่ยวไว้ มันก็ต้องดูดีๆว่าเป็นการผ่าตัดดึงหน้าหรือเป็นการใช้ไหมเพื่อยกกระชับใบหน้า ในชั้นผิวหนังทั้ง 4 ชั้นนะคะ เดี๋ยวหมอจะจำลองภาพให้เห็นได้ชัดนะคะว่าการที่เราผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยเราเข้าไปแก้ไขในส่วนไหนนะคะ และผิวหนังของเราเป็นอย่างไร ชั้นบนสุดเราเรียกว่าหนังกำพร้านะคะ ที่เป็นที่มาของชั้นขี้ไคลนั่นเองนะคะ ซึ่งชั้นนี้จริงๆจะบางมากบางเหมือนกระดาษเลย ถัดจากนั้นลงมานะคะ ก็จะเป็นชั้นหนังแท้นี้เนี่ยจะเป็นพวกจุดกำเนิดของพวกรอยฝ้ารอยกระต่างๆนะคะใต้จากชั้นหนังแท้แล้วนะคะ เราก็จะเจอนะสีขาวมีความหนาตัวนี้ก็คือชั้นไขมันนะคะ ชั้นนี้จะเป็นที่อยู่ของไขมันต่างๆนะคะทำให้หน้าเรา มีอิ่มด้วยไขมันหรือว่าหน้าอูมอย่างนี้นะคะใต้จากชั้นไขมันเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าชั้น SMAS ซึ่ง SMAS เนี่ยก็คือเป็นโครงสร้างที่เป็นเอ็นยึดเกี่ยวนะคะซึ่ง SMAS เนี่ยจริงๆในบริเวณหน้าเราเนี่ยจะมีอยู่บางจุดนะคะบริเวณนี้ส่วนหน้าผากนี่ไม่มีส่วนคอนี่ไม่มีนะคะซึ่งบริเวณนี้เองเนี่ยจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าทำการยกเนาะยกในส่วนชั้นผิวหนังขึ้นมานะคะให้มีความตึงเนาะใต้ต่อชั้น SMAS เนี่ยในบางจุดก็จะมีเรื่องของกล้ามเนื้อละนะคะกล้ามเนื้อมันก็จะเป็นส่วนที่เราใช้แสดงสีหน้านะคะเวลายิ้มเวลาที่เราแบบมีการแสดงสีหน้ากล้ามเนื้อเราก็จะมีการหดคลายนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำการผ่าตัดดึงหน้าที่แท้จริงเนี่ยนะคะเราจะต้องเข้าไปนะคะให้ถึงในส่วนของชั้น SMAS ของที่นารดาคลินิกนะเราใช้เทคนิคที่เรียกว่า Endo Face Lock เนี่ยการเย็บ SMAS และการเย็บกล้ามเนื้อเนี่ยจะแตกต่างจากเทคนิคโดยพื้นฐานทั่วไปนะคะซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะที่ทางทีมแพทย์นารดาคลินิกเป็นคนที่คิดค้นขึ้นมาเองนะคะผลดีก็คือว่าทำให้การยกกระชับเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะคะเวลาแสดงสีหน้าก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะความตึงเนี่ยเราสามารถออกแบบได้ว่าจะให้มีความตึงขนาดไหน เรามีการแก้ไขใน4ชั้นผิวเลยเราจะต้องมีการนะคะเปิดแผลนะคะทีนี้อย่างที่บอกว่าแผลเล็กหรือแผลยาวนะคะสามารถเลือกยังไงเราก็จะประเมินเรื่องของความหย่อนคล้อยนะคะว่าคนไข้เนี่ยมีความหย่อนคล้อยระดับไหนถ้าเกิดว่าอายุน้อยหรือว่าความหย่อนคล้อยไม่มากเราสามารถลงแผลขนาดเล็กเพื่อเข้าไปแก้ไขชั้น SMAS ชั้นกล้ามเนื้อเป็นจุดได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าความหย่อนคล้อยค่อนข้างจะแบบรุนแรงนะคะเราก็ต้องแก้ไขในส่วนชั้นผิวหนังเนี่ยตลอดทั้งแนวที่มีความหย่อนคล้อยเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีความหย่อนคล้อยค่อนข้างมากเนี่ยเราแก้เป็นจุดส่วนที่เราไม่ได้ตัดเย็บหรือว่าแก้ไขใหม่เนี่ยมันก็จะยังคงหย่อนคล้อยอยู่แล้วก็ทำให้ทรงหน้าหรือว่ารูปทรงเนี่ยที่ออกมามันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแก้ไขเป็นเฉพาะจุดเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะกับบางเคสนะคะสรุปนะคะว่าสำหรับคำถามที่คนไข้ถามหมอว่าการผ่าตัดดึงหน้าขอเป็นแบบแผลเล็กได้ไหมนะคะก็จะตอบสั้นๆว่าสามารถทำได้ในบางเคสนะคะขึ้นอยู่กับความรุนแรงหรือระดับความหย่อนคล้อยของใบหน้าถ้าเกิดว่า มีความสงสัยในเรื่องของการผ่าตัดดึงหน้าเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสอบถามได้ในช่องทางต่างๆของนารดาคลินิกนะคะหมอจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็เจาะลึกให้ในที่เกี่ยวข้องกับศัลยกรรมความงามนะคะ